ความปลอดภัยอีกด้านก็คือการให้บริการพาหนะทางน้ำแก่นักท่องเที่ยวนะครับซึ่งเทศกาลใหญ่อย่างวันตรุษจีนที่กำลังใกล้เข้ามาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ล้วนเตรียมกิจกรรมต้อนรับกันอย่างคึกคักจังหวัดภูเก็ตจึงจัดอบรมพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการเรือแล้วก็คนประจำเรือด้วยครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหลังเกิดเหตุเรือสปีดโบ๊ทไปชนโขดหินที่เกาะไม้ท่อนจนมีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตและยังไปพบสารเสพติดในร่างกายของกัปตันเรือด้วยครับ ผู้ประกอบการเรือและคนประจำเรือในจังหวัดภูเก็ตรวมกว่า เจ็ดสิบ คนเข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพเพื่อเตรียมความพร้อมดูแลนักท่องเที่ยวทั้งการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายข้อบังคับเกี่ยวกับเรือโดยสารและก็ความปลอดภัยในการให้บริการขนส่งทางน้ำด้วยเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและป้องกันการสูญเสียในชีวิตของนักท่องเที่ยวตลอดจนเป็นการเรียกความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวกลับคืนมาในการใช้บริการเรือโดยสารของจังหวัดภูเก็ตซึ่งเน้นย้ำด้านความปลอดภัยเป็นหลัก
ขับเรือเป็น เคารพกฎกติกานะครับดูเรื่องของร่องน้ำเป็นเรื่องของพยาการพยากรณ์อากาศนะครับเรื่องของเครื่องเรือเองเรื่องของการกู้ภัยเรื่องของการพยาบาลปฐมพยาบาลเบื้องต้นทางทะเลอย่างเงี้ยนะครับที่จะเติมเต็มและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะเติมเต็มให้เขาคือเรื่องของทัศนคติ ที่ ดูแลนักท่องเที่ยวประดุจญาติมิตรนะครับดูทุกชีวิตที่อยู่หลังตัวเองเนี่ยให้ให้เต็มที่ไอ้ตรงนี้สำคัญอย่างยิ่งนะไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
หลังจากอบรมจะติดตามผลอย่างน้อย หก เดือนต่อครั้งนะครับซึ่งปัจจุบันนี้คนขับเรือแล้วก็นายท้ายเรือของจังหวัดภูเก็ตมีประมาณ สองพัน คนซึ่งช่วงเทศกาลต่างๆที่มีวันหยุดยาวอย่างเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึงนี้ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องพัฒนาศักยภาพของคนเรือและนายท้ายเรือเพื่อให้มีความชำนาญรวมถึงปฏิบัติตามกฎกติกาเพื่อความปลอดภัยด้วยครับ